Hello สวัสดีทุกคนครับผมนี่คือ TITANFALL 2 ตอนที่ 2 แล้ว อุ๊ย เฮ้ย มีวิทยุ เสียงยานด้วย เดินต่อ ตอนนี้เราความเดินตอนที่แล้วคือหลังจากที่เราได้แบตเตอรี่ของ BT มา BT มอบภารกิจก็คือ ต้องไปตามหาหมวดเอนเดอร์สัน ช่างอยู่ห่างไกล อุ้ย เพื่อนอยู่ข้างล่าง ฮึบโดดแม่ง อุ้ย มาเดมาเดมาเดQ ใช่ไหม Q ตึ๊ดยิงแม่งไอ้เหี้ย Reloading Titan down Titan down เผลออะไรเผลออะไรมึงเผลออะไรแตกสอง
Let's do this.
มาดิ Reloading เก็บแบตเตอรี่ด้วย มีแบตเพียบมีแบตเพียบ หมดยัง ดันนะกูดันเลยนะ มีไททันอยู่แถวนี้ทุกคน ไอ้หุ่นกระป๋องโอ้ย โอ้ย
Your life will be over, pilot.
ไอ้เหี้ย มาได้มาได้ รับดิกูรับกูรับ เอาเหี้ยกันโลกกันไอ้สัส
Come on.
โลกกันไอ้เหี้ย
Come on.
ไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์แม่งไอ้เหี้ยไอ้หุ่นเหี้ย มาเด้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  ไอ้หุ่นเหี้ยนี่ กูต่อยแม่ง
Fight me or what?
โอ้โห reloading เอ้ยเหี้ยเอ้ยเสียเวลา มียังหมดยังมีไหม มีแบตตัวนี้แล้วก็เดินไปข้างหน้า สวยดันพี่ดันไปชิมมีเพื่อนมา จะทันลงมา <laughs> มีจะทันลงมาเมื่อกี้ ปึ๊บปึ๊บล็อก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 ไอ้เหี้ยกด V ulti ulti ตีตีตี โอ้โหเป็นไงอย่าเหี้ยแตก เฮ้ยหมดยังฮะไหนใครจะเอากูอีก
Enemy Titan in sight.
มีเพื่อนenemy Titan กลัวไม่ได้กลัว ไม่ถึงกลัวเฮ้ยหลังหลัง ล็อกล็อก lock on เอ้ยมาดิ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 กันดิมาดิมาดิ มาดิเผลอเขียนเผลออะไรไอ้หุ่นเหี้ยไอ้หุ่นเหี้ย โอ้โหเดี๋ยวเยอะเยอะไปละเยอะไปละเยอะไปละ ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มี ใครเอาหัวมีแบตขอ สวย เดี๋ยวหน้าต่อเดี๋ยวหน้าต่อโอ้โหอยู่นู่นอยู่นู่น ฮึบฮึบโอเค ฮึบกันดิมาดิยิงมายิงมา แม่งเอ้ยยิงไม่โดนมึงนี่แม่งโคตรกากเลยโคตรกากเลย โอ้โหเดี๋ยว มาดิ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  มาดิมาดิยิงมายิงมา ยิงมาสิยิงมาสิไอ้เวนี่แม่ง
Pay for that with more than your life.
ไอ้เวนี่แม่ง กดซี นี่เป็นไงเป็นไงเป็นที่อะไรล็อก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 ทุกตัวเลยมึงล็อกทุกตัวเลยตาย Reloading ไอ้เวนไอ้คนเหี้ยนี่แม่ง วิ่งขึ้นทุกคนวิ่งขึ้นฮึบสวยเฮ้ย space แบบว่า เราวิ่งเร็วได้ด้วยการกด space โอเค เฮ้ยปืนใหม่
Pilot,
F1
this Titan weapon is an advanced design and may give us a tactical advantage.
ไท ทัน เจออา วุธใหม่ โอ้เหมือนว่า บางคนมีความรักนะเนี่ย
Somebody's in love.
เกี่ยวแล้ว วะ
A human's concept of love requires admiration,
เขาเปลี่ยนยังไงนะกด
attraction, devotion,
F1 อ๋อ F1 อ๋อไม่ใช่นี่ไง F1
and respect. Conclusion.
โอ้มันคืออะไร
I am 50% in love.
40 มิลลิเมตร
Pilot, with the tone loadout, we can lock onto enemies and target them with tracking rockets.
นักบินด้วย การโหลดของอาวุธชิ้นนี้
This will be useful in direct combat.
สามารถ ล็อกเป้าหมายและล็อกเป้าหมายด้วยจรวดติดตามได้ จะมีประโยชน์มากโดยตรง
โอเค เหมือนว่ายาวๆรวน กด C เท่ากับอะไรกด Q เดี๋ยว มันมี อะไรให้เล่นเยอะเลย มีประตู อ่ะฮะ ประตูเหรอ โอ้โอมีเพื่อนมา กด G อุ้ยอุ้ย
Salvo 4 ready.
กด V V เหร
Salvo 4.
อย่าโอ้โหโคตรเท่โคตรเท่
Enemy Titan down.
เท่ไปไหนวะเท่ไปไหนเท่ไปไหนเท่ไปไหน40มิลลิเมตร40มิลลิเมตร40มิลลิเมตร เชี่ยเอ้ยท่อบัง มาดิมึงมานี่มานี่ หลบไปไหนหลบไปไหนฮะ หลบไปไหน
Enemy Titan down.
ไอ้ ไททันอามิดาว หมดยัง
Pilot, our path through this
ไพเรต
เส้นทางของเราถูกปิดทางไว้
facility is blocked by a flow regulation gate. There should be a control interface nearby.
โดยประตู นี่ เราต้องหาทาง เปิดเข้าไป โอเค
ต้องขึ้นไปข้างบน แล้วจะขึ้นไปยังไง กดอะไรวะ กดอะไรออกอ่ะ เพ้ออะไรมึงเพ้ออะไรเพ้ออะไรฮะเพ้ออะไรเป็นพวกแค่ลูกกระจอก ลูกกระจอกก็อย่าทำซ่าดิเฮ้ย กดอะไรออกวะ อ๋อกด E ออกโอเค เอาเดี๋ยว <laughs> กูมีบาซูก้าด้วยวะฮึบโอเคกูได้มาตอนไหนวะ จำไม่ได้เลยฮึบต้องหาทางเปิดประตูขึ้นไปข้างบน ไปข้างบน มาเด้มาเด้มาเด้ฮึบ หนึ่งตัวหนึ่งตัว สองตัวสามตัวอยู่นี่สาม มาเลยเหี้ย reloading มีคนมาอีกมีคนมาเพิ่มมีคนมาเพิ่ม ไอ้เหี้ยตาย มาเด้มาเด้ ถอยไป ถอยไป reloading เวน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  โอเค ฮึบขึ้นไปข้างบนหายตัว หลายตัวต่อยมึงนี่แหละ ไม่ต้องสงสัยอะไรต่อยมึงนี่แหละ ทางไหนวะ ปึ๊บปึ๊บ อะไรหัวแตก ปึ๊บดันดันครับดันดันดัน
I'm engaging hostile infantry.
ดัน ดันดาดัน มึงเดินอะไรกันเป็นอบังฮะเฮ้ย โดนโดรน เลเซอร์เลเซอร์พิฆาตโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว บุรุษไฟเมนโฮ เขาเรียกว่าเคลียร์วิกระสุนเหลือ2ลูก กระสุนกูหมดกระสุนกูหมด ไอ้เหี้ยกระสุนกูหมดอย่า กระสุนหมดฮะทำไงอะ ชิบหายแล้วกูมีแต่ มองข้าวหลาม <laughs> เป็นปืนเหรอ ใครมีปืนอะไรให้กูเล่นบ้างเนี่ย นอกจากนี้ ลูกซองทุกคนไม่อยากเล่นลูกซองเลยอะ ข้างบนเหรอปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปข้างบน
Pilot, our path through this facility is blocked by a flow regulation gate.
กดผิด กดผิดกดผิด
There should be a control interface nearby.
อย่าพึ่ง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  ไม่มีใช่ไหมโอเคกดปุ่มนี้ เรียบร้อย จะมีคนมาหรือเปล่า เหมือนว่ามันดูห้องเงาๆดีจัง นี่เหรอ ฉันกดแล้ว นี่
Activating control room safety airlock procedure.
ทำไมมันนานจังเลยอ่ะ
Pilot, the safety airlock has sealed you in the control room.
นักบิน ระบบนิรภัยได้ ถูกปิดคุณไว้ แล้ว คุณ
Must find another way out.
ต้องหาทางอื่นเข้าไปเราไม่มีทางเลือกเราต้อง
We have no choice but to split up.
แยกกัน
Split up.
แยกกันเหรอ
Sounds risky.
ฟังดูเสี่ยงจัง
Given our dire circumstances, this is a risk worth taking.
ดูจาก สถานการณ์แล้ว ผมคิดว่า มันคุ้มค่าที่จะ เสี่ยง
Pilot, I am tracking your location.
นักบินผมได้ติดตาม ตำแหน่งของคุณแล้วผมขอแนะนำให้คุณ
Recommend you seek an exit.
หาทางออกเร็วที่สุด
Tracking me.
นายตามฉันเห รอเนี่ย
Kinda creepy, BT.
มันน่ากลัว นะบีที
I have no wish to incite fear.
ผมไม่มีความปรารถนาที่ทำให้กลัวแ
That is reserved for our enemies.
ต่นั่นเอาไว้สลับศัตรู
โอเค <laughs> โอเค เล่นมุกตลกนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวโอเค3 2 1ไปหายตัวไป จากนั้นก็ ทุบมึงไงไอ้เหี้ยทุบตาย นี่มึงมาต่อไปมึงมาต่อไป เฮ้ยปืนอะไรอะ โอ้ Heavy Machine Gun แล้วก็ <laughs> บาซูก้า นี่แหละของชอบฉัน ทางไหนนะ ทางกด Tab Tab เหรอ Tab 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 หาไม่เจออ๋อทางนี้ปะ โอ้ยปืนนี่แหละปืนที่กูต้องการ
ฟัง
ฮึบ
นี่คือคานเน่
ใครวะ
สิ่งที่เรามีคือ MAC ของฉันและทหารเพื่อนๆที่ขาดความล้มเหลวในการสื่อสาร แต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทุกอย่างจะ เป็นไปด้วยดี
เฮ้ยใครเนี่ย
Who was that?
นั่นใครอ่ะ
Accessing files. Kane,
คาเน่เป็นทหารรับจ้างของ
a mercenary commonly affiliated with the Apex Predators, a well-known narcotics user and supplier.
สังกัด Apex Predator และเป็นซัพ พลายเออร์ยาเสพติด
ไอ้เวรเอ้ย เดี๋ยวนะทุกคนผมอยากเล่นสนุกผมอยากหายตัวก่อนแป๊บนึง3 2 1ปึ๊บไป มึงนี่แหละออกไป ต่อไป สวย วิลูก sniper rifle วิ Kriss Vector ชิบหายละKriss Vector เหรอแล้วก็ บาซูก้า ลูกซองอ่ะเฮ้ย snipe 1 snipe 2ซองก่อนซองก่อนขอซองก่อนที่จะไม่ได้เล่น ใครมันจะเล่นกับกูไหม อุ้ยอุ้ย ไอ้อุ้ย quickscope Quicksilver Quicksilver เชี่ย ปืนแรงจะจัด หมดแล้วเหรอ งั้นก็ <laughs> เอาบาซูก้าของฉันมานะเผื่อต้องยิงนะเผื่อต้องปะทะ โอเค ปึ๊บปึ๊บขึ้นไปไต่ไป
You're welcome to stay as long as it takes to kill you.
เชี่ยไอ้ที่นี่ละ
แกอยู่ได้นานเลย เท่าที่อยากนาน
ไม่ถึงกูเหรอไม่ถึงกูเหรอไปไหนวะไอ้เหี้ย โอ๊ยอย่าเพิ่งพูดดิ อย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
Pilot, I'm detecting friendly militia forces along your path.
เฮ้ย โอ้โห มาเยอะ จะจัด
They may need assistance.
ไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหโอ้โอ้ปืน <laughs> ปืนมันดีดสมคำว่าเวกเตอร์ยิงเลย ไหนหมดยัง หมดแล้วเหรอ เฮ้ยเวนเอ้ยเดี๋ยวระเบิดปืนช่างแม่งไปต่อ40ลูก โอเคเราแค่ต้องแบบว่า กูก็ว่าอยู่เสียงอะไร เสียงมันจักจี้หูจริงๆเลยเฮ้ยจะตกเฮีย ฮึบ โอเคเกือบถึงเฮ้ยไม่ใช่ถึงอยู่เกือบตก <laughs> เกือบตก
Moving by the pipes. Eyes up.
ใครวะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ยนั่น pilot นี่ หวัดดีเฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงนะนั่นพวกเรา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย กระสุน <laughs> เก็บกระสุนเชี่ย
ดีใจที่เห็นนักบินครับผม
Our squad has taken a beating. They can use some
หน่วยของเราถูกโจมตี
ahead.
อาจต้องการความช่วยเหลือ
ทางนี้เหรอ ไปหา BT เฮ้ยช่วยด้วยทีมจ๋า มันไม่มีใครสนใจมึงเลยอ่ะเอ้าทำไมยิงไม่ได้ กูถามจริงนะพวกมึงไม่สนใจหน่อยเหรอที่มีหุ่นมายิงกูเนี่ย <laughs> ไอ้พวกกรวกเอ้ย <laughs> อะไรวะจะเล่นมุกนิดนึง แม่ง ไม่ <laughs> ค่อยสนใจเลย เอาตัน ทางนี้เหรอ โอ้บัดดี รู้เปล่าว่า <laughs> กูชอบทรมานตาย มึงก็ยืนทำเหี้ยอะไรเล่าไอ้หุ่นกระป๋อง เฮ้ยไปดิ อุ้ยมีกำลังเสริมมีเครสสู้รบกัน โอเค อุ้ยอุ้ยหัวแตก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  กูเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> แม่งเอ้ยดันดันดัน อู้เลเซอร์ เลเซอร์เลเซอร์เลเซอร์ โอเคฮึบ สองทีฮึบ หลบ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 ซ้ายหลบขวาหลบซ้ายหลบขวา ใครมา มึงมาอะไรสองตัวหนีไปไหน ยิงกูยิงกูเหลือเกิน ยิงกูยิงกูเก่งเหลือเกิน มึงไม่ดูหลังเลยไอ้เหี้ย ไม่ดูหลังเลยเหรอ ไหน หมดยัง หมดยัง อยู่ฝั่งนู้นเหรอยังยิงกันไม่เสร็จอีกเหรอ ยิงกันไม่เสร็จอีกเหรอ หมดยังเนี่ย อุ้ยอุ้ย อยู่นู่นเหรออยู่นู่นเหรอ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ไอ้เหี้ยนี่ เป็นไงโดนปืนลงไปเองดิ ชี้เลเซอร์โคตรเท่ไอ้เหี้ยนี่ลูกมาทำเหี้ยอะไร ลูกมาทำเหี้ยอะไร ทางไหนอะ ต้องไปทางไหนต่อทางไหนทางไหนทางไหน reloading ฉันรู้สึกว่า
I feel like we've been walking for days.
รู้สึกมันเดินทั้งวันเลยอะ คุณต้องการพักหรือเปล่า <laughs> พักขี้อะไรไม่อะ
No.
There is no
ดีเลยครับผมจะได้ไม่เสียเวลา
rest. The mission.
จะได้แบบว่าภารกิจเร็วขึ้น อะไรวะกูเล่นนิดนึงก็ไม่ได้โอเค น่าจะขึ้นข้างบนหรือเปล่า แบบว่าสไลด์ไป ฮึบ โอเค จากนั้นก็ ตอนนี้เหรอ ขึ้นข้างบนปึ๊บ ปึ๊บ หายตัวหายตัวก่อนหายตัวก่อน ไอ้เหี้ยนี่ยิงกูแล้วเดินหนี ยิงกูแล้วเดินหนี อุ้ยหัวแตกหัวกระจุยหัวกระจุยหัวกระจุย หัวกระจุย โอ้ยโอ้ยเอาเฮ้ยยังไม่ตายยังไงเนี่ย หายตัวหายตัวก่อนหายตัวก่อน ไททัน บีทีช่วยกูด้วย ช่วยอะไรบุมงอะช่วยก่อน ไปไหน
So I got word that there's some Vanguard-class Titan and an SRS pilot taken out.
ฉันได้ข่าวเกี่ยวกับ Vanguard Class Titan ที่ มันทำลาย MAC ของฉันบทอะไรมึงบทอะไรมึง ไอ้เหี้ยโคตรเยอะเลยว่ะ โอ้ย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 ยิงกูทำเหี้ยอะไรแล้วยิงกับเหี้ยอะไรแล้วไอ้กูไม่ได้แปลแล้วสัตว์เนี่ยมึงจะมาเยอะขนาดไหนมึงมาทำเหี้ยอะไร เดี๋ยวนะ
เดินตามติดกูทำเหี้ยอะไร แบบว่า <laughs> มันเยอะมากเลยอะไปหนึ่งคน ออกไปด้านนอก
หายตัว
เอายี่นี่เดินหนีสัตว์ เหมือนรู้ตัวเองอะ เหมือนรู้ว่าตัวเองจะซวยอะ เหมือนรู้ว่าตัวเองจะซวยอะ โอ้โหไม่ตายด้วย อุ๊ยกระจุยเลยเนื้อกระจุยเนื้อกระจุยเลย ไอ้เหี้ยนี่ลูกซองสัตว์กูตายมาหลายรอบเพราะมึงนี่แหละ โอเค reloading เอาขยะนี่หว่านึกว่าคน มีลูกซองมีลูกซองเพียบเลยอะ ฮึบ มีประตูอยู่ตรงนั้น แต่ท่าน
มีไททันแวนการ์ดคลาสอยู่ในโรงงานน่าจะพก SRS
โอ้ my god
แกคิดว่ามันคือ SRS งั้นเหรอแวนการ์ดทุกคนเป็น SRS เว้ยไอ้โง่เอาด่ากันเฉยเลย
ถ้าบอกแกทำงานนี้ไม่ได้เดี๋ยวเคนนี่แหละจะจัดการเอง ไอ้ควย <laughs> ไอ้เวรเลยไปเปิดประตู เหมือนรู้สึกเหมือนว่ามีคน อ้าวไม่มีเหรอ
Pilot, exercise caution.
Pilot โปรดระวังด้วย
เหมือนกันบีที
You too, BT. Where are you?
นายอยู่ไหนเนี่ย
I'm following the stream of sludge.
ผมกำลังเดินตามกระแสน้ำ โคลน
The current is strong up ahead, suggesting an exit.
และก็มีกระแสน้ำแดงอยู่ ข้างหน้าด้วยแสดงว่ามีทางออกอยู่ข้างหน้า
Keep moving forward.
รับเรื่อง
ขึ้นไปข้างบนฮึบเฮ้ยท่อ ตกกูตก กูไม่ตก เหมือนไอ้แดงๆนี่คือเป็นรังสีใช่ไหม กดแท็บ เราต้องขึ้นไปตรงไหนอะทางขึ้นเหรอ น่าจะอยู่นี่ไงเจอละ ฮึบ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 สองที กูติดอะไรเนี่ย เฮ้ย ฮึบ ขึ้นไปสิ และหุ่นนี่คืออะไรอะ หุ่นโรงงาน งั้นฝั่งนู้นเหรอจริงจังจริงจังปะเนี่ย ฮึบ ฮึบโอเคโอ้โหคนจริงว่ะ ฮึบ โอเคขึ้นติดพอดีถึง ฮึบไต่
Pilot, our paths will intersect just up ahead.
Pilot เส้นทาง ของเราจะถูกตัดข้างหน้าครับผม
เฮ้ย
Missing me already?
คิดถึงฉัน แล้วงั้นเหรอ
I was not shooting at you. That would be in violation of Protocol 3.
ผมไม่ได้จะยิงคุณนะแต่ นั่นเป็นการละเมิดกฎข้อที่3
Never mind.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เฮ้ย ไอหุ่นนี่มันไม่รับอารมณ์ขันเลยอะ อารมณ์ขันของฉันอะ มีคนไหมเฮ้ยบีทีเจอแล้ว ห่างหายกันนานจริงๆเลย เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะเพื่อนบีที
Long time no see, BT.
On the contrary, your helmet provided me with a live feed of your actions.
ตรงกันข้ามเลย ครับ ผมได้ เห็นทุกอย่างในหมวกของคุณ คุณสู้ได้ดีมากนักบิน
You fought well out there, pilot. The controls to deactivate the sludge flow are in the next
มึ งไม่ รับมุกกูเลยอะ
การปิดตะกอนรั่วไหลอยู่ในห้องถัดไป
chamber, marked in your HUD.
<laughs> เว้ยเลยโอเคเปิดประตูอุ้ยหุ่นเช็คกระจก นึกว่าเพื่อนใคร
อุ้ย คนเพียบเลยคนเพียบเลยฝั่งนู้นคนเพียบเลย คนอยู่เต็มเลย ทำไมมันเงียบจังเลย ทางนี้มีรู แล้ว
IMC security.
ไอ้ยี่นี่ละกองกำลัง IMC โอ้โหมันเห็นก่อนเรามันเห็นก่อนเรา
Enough's enough. I'm coming down.
เห็นก่อนกูเหรอ โอ้โหเพียบเลยเพียบเลย อย่าพึ่ง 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 ทางนี้ ฮึบตายไป เวนเวน เวน โอ้ยปืนโคตรแรงอ่ะตัวแตกเลยอ่ะไอพวกนี้แบบว่าตายแล้ว <laughs> ไม่ให้นึกถึงเลยอ่ะ
We will need to deactivate the sludge flows in order to make move.
โอเค บีที
I have marked the
Overriding pump filter
ทำการ ปิด
controls on your HUD.
system.
ระบบ
Emergency shutdown initiated.
ตะกอนระบายตะกอน ฝั่งไหนนะ ไปฝั่งไหนต่อวะ
Pump shutdown sequence at 20%.
อุ้ย ชิบหายตัวเหี้ยอะไรน่ะ ตัวอะไรอ่ะ บีทีกูเจอตัวอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เหี้ย
The sludge falls contain a high concentration of heavy metals.
ทางไหนวะ
They are interfering with my targeting systems.
มีตะกอน โลหะตกลงมา ผมไม่สามารถยิงได้ระบบขัดข้อง
How hard can it be? Just shoot!
แค่ยิง เลยยิงไปเลย
Blind firing into my pilot's combat zone would be a violation of Protocol 3.
การ ยิงแบบไม่เห็นผิดกฎข้อ 3ในเขตรบของนักบิน เยี่ยมเลย อะไรมึง อ่ะเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง หลบไปโอ้โหมาเพียบมาเพียบเลย เยอะเยอะเยอะไปเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้ว โอ้ยเฮียมันคือแมงมุม แมงมุมโง่ๆอ่ะ แมงมุมที่มันยิงระเบิดใส่ผมได้อ่ะ โอ้โหมีมาเป็นกองทัพเลย หายตัวหายตัวก่อน reloading มันเยอะมากเลยโทนมันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลยมันเยอะมากเลย เยอะเหรอเยอะเหรอเยอะเหรอ โอ้โห โอ้โหหน้ากูสั่นหน้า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 สั่น น่าจะต้องค่ายหมดก่อนใช่ไหม ไม่ชัวร์ไม่ ชัวร์
Down sequence at 50%.
โอ้โห 50% 50% จริงด้วย โอ้โอ้โอ้ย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 เยอะเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปโอ้โห โอเคทุกคนแม่งโคตรเจ็บเลยอะ แม่งเจ็บจะจัดเลยอะ ต้องรอดนี่ไงจริงด้วย
Pump shutdown sequence at 90.
ต้องรอดกว่า power shutdown สายบู๊
Pump shutdown sequence complete.
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว อ๋อปิด น้ำโอ้
Visual contact re-established with pilot.
น้ำเคมี
Commencing supporting fire. Danger close.
กูยาหมดระเบิดกูหมดระเบิดกูหมด
Pilot, activating sonar pulse to assist you.
หมดเกลี้ยง เลย ฮะ reloading VBT ยิงมัน ยิงมันให้หมดเอ้ยอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นล่ะเพื่อน อย่างนั้นล่ะเพื่อน สวย ถึงแล้วมาถึงแล้ว ฝั่งนู้น ต้องฝั่งนี้ต้องฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฮึ ฮึ
Pilot, that was a difficult battle.
BT
You handled yourself well.
นักบิน การต่อสู้นี้ยุ่งยากมาก ผมจะบันทึก
I have noted it for the record.
ไว้คุณต่อสู้ได้ยอดเยี่ยม
I have identified an exit on this side.
คิดถึงโคตรๆ ผมหาทางออกได้ แล้ว
This way.
ทางนี้ โอ้โหกว่าที่เราจะเจอกัน ได้
Protocol 2. Uphold the mission.
โปรโตคอล
Our orders are to resume Special Operation 217.
2ยึด มั่นภารกิจคำสั่งของเราคือเริ่มปฏิบัติการ
Rendezvous with Major Anderson of the SRS.
217 อีก ครั้งพบ เมเจอร์เอนเดอร์สัน และหน่วย SRS โอเค ก็คือต้องหาเอนเดอร์สันนั่นแหละ ฝั่งนู้นเหรอ โอเคที่คนไอ้น้ำแดงนี่คือน้ำเคมีนะทุกคนเราน่าจะโดนแล้วก็เจ็บหรือเปล่า ยาพิษนะ น้ำพิษ ตกใจ <laughs> ตกใจพูดจริงๆคือตกใจ คือข้างบน ไม่ไหลเหรออ๋อ โอเคตรงนี้ได้อยู่ แดด โอ้
You were not invited to Kane's party,
มึงไม่ได้รับเชิญ ในงานปาร์ตี้ของ เคน
and that's why you're dead.
อะไรเหตุผลที่ว่าทำไมแกต้องตาย
Well, well,
นี่ไงที่กูหา
another runaway hero.
นี่ไงฮีโร่ของเรา
SRS Vanguard class Titan.
Vanguard Class
Woo!
วู้
Now we're talking!
เอาละมาคุยกันดีกว่ามาเอามีดมาสู้กันมาดิถ้ามึงอยากคุยก็มา
Bring it. Fight.
มาเริ่มงานปาร์ตี้กันดีกว่า โอเคเรา อุ้ยมีเพียบเลยเพียบเลยทุกคนเพียบเลยไปนึงนะ มาดิยิงมา โอเค
Pilot, stay out of Kane's thermite residue.
นักบินผมขอ แนะนำอย่า
It causes heavy damage.
ใกล้เครนเกินไปโอ้มันโอเคมัน heavy damage ไอ้เหี้ยนี่
Salvo core ready.
ตาย
Enemy Titan down.
โอ้ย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  heavy damage เหรอ คือไอ้ที่เมื่อกี้คือ damage แรงมาก กด V โอ้โหมันโคตรแข็ง ไม่โคตรแก่งเลยว่ะ ไอ้จีนี่ G lock lock on เอาหายเฮ้ยมันหายไปไหน โอ้ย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  มาดิไปหนึ่งนะไปหนึ่ง คิวเตรียมตัวกดคิว ไปไหนเฮีย นี่กันได้เว้ย
Excessive damage. Warning.
เย้ โอเคต้องเก็บฮิว เดี๋ยวหาฮิวก่อนหาฮิวก่อน โดดไม่ได้โดดไม่ได้เราโดดไม่ได้ ไปหนึ่ง อยู่ไหนอยู่ไหนเอเวน สแกนหา สแกนนอน กัน มาดิมาดิกันได้กันได้เว้ย ไปไหน ไม่ใช่เอามาเอาหาย
Alpha 4
ไอ้เหี้ยนี่
Going to
ฉันคงสนุกสุดๆถ้าได้ไททันของแกไปไอ้เหี้ยได้เหี้ยอะไรชิบหาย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  โอ้โห เชี่ย ไอ้เวน โอ้โห กูเสียของ โอเคโอเค ไอ้เวนอยู่ก่อน วิ ตาย
Well done, pilot.
ดีมากนักบิน
Kane's helmet radio is still intact.
หมวกของ เคนยังใช้ได้อยู่
We should retrieve it.
เราควรเก็บไว้ ตายแล้ว หุ้ยเบตตี้ตัวมัน ไหนไอ้เหี้ยปากแจ๋วมึงอ่ะ กดตัวไหนวะ กด E อะ ฮึบออกมา ไหนดูสิไอ้เหี้ยนี่ โอ้ตายหนาเลย โอ้ตาค้าง โดนกู หูฟังเหรอ อุ้ยอู้แฮกเกอร์ทุกคน activate เรียบร้อย ทิ้งแม่ง ไปเลยวิธีไปดีกว่ามา เอากูไม่ได้เหรอสโลนนี่คือบริดจ์ IMC กำลังถูกปิดผนึกแล้วเตรียมเวลาดราโกเนสรับทราบแล้วก็จับทหารอาสาได้ทำยังไงดีก็ฆ่าแม่งไง อุ้ยไม่รอดฉันกำลังไปสโลนเอา
The ability to detect enemy communications has a strong history in warfare.
ความสามารถในการถอดรหัส ของศัตรูมีประวัติอันยาวนานในการทำ สงครามซึ่งจะเป็นผลดีกับเรา
This will work to our advantage. In order to survive, we must keep moving.
เพื่อความอยู่รอด เราต้องเดินหน้าต่อไป รับเรื่อง อุ้ยรอมาแล้ว
Major Anderson went this way.
เอเดอร์ สันไปทางนี้
It could be a shortcut to the rendezvous point.
ทางนี้ไปทางลัด ผมขอแนะนำให้เรา
I recommend we proceed.
ไปทางนี้ ต่อเลย45 กิโลก่อนถึงเอเดอร์สัน ไงหวัดดีพี่ใหญ่ของเราใครมันออกแบบวะเชี่ยอย่างเท่อะ อุ้ย โอ้โหแสง ชี้สวยมากเลยอะ ย่า
Pilot mode engaged.
หมวดนักบิน มันเท่ไปไหนวะ <laughs> มันเท่เกินน่ะ โอเคทุกคนผมว่าสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนกันครับผมสำหรับ Titanfall 2 ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันครับผมสำหรับ part นี้ ขอบคุณมากๆ เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายจ้ะหลับฝันดีครับทุกคน